ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนฟาร์มเงินใน FC Mobile หรือ FIFA นะครับ เงื่อนไขคือมีอย่างเดียวมีสองอย่างนะครับ ก็คือ ต้องเลเวล 6 ขึ้นไปแล้วก็ ต้องมีเงิน 1 ล้านขึ้นไปครับ มีแค่สองเงื่อนไขนี้ ถ้าเรามีสองเงื่อนไขนี้ โอ้โห รวยแน่นอน ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่ค้นหา แล้วก็กดเรตติ้ง 89 89 นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กดค้นหาเลย กดค้นหาเลยนี่ก็เลื่อนลงมาค่อยๆเลื่อนนะครับ ค่อยๆเลื่อนไม่ต้องรีบ ทุกคน เอ้ยเลื่อนลงมาสุดเลยแล้วก็ทุกคนจะเห็นตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยเห็นตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็กดติดตามนักเตะไปนะครับ แล้วก็เอาแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มาที่หน้ารายการติดตามของฉัน แล้วก็ให้กดซื้อ นี่เปลี่ยนราคา ตอนแรกมันจะราคาเท่าไหร่ มันก็จะราคา 867,000 แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็น 830,000 นะครับ เราเปลี่ยนเป็น 830,000 ทีนี้เราก็ซื้อไป 3 ตัวนะครับ 3 ตัวพอ ถึงเงินเราจะเหลือเราก็ซื้อแค่ 3 ตัว แล้วก็รอเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมได้นักเตะเลยมันต้องเยอะรอบนี้ต้องเยอะกว่าโอเคนะครับ นักเตะก็มาแล้ว เดี๋ยวไปรับนักเตะกัน เรามา แล้วก็ออกนะครับ แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เราเข้ามาตรงนี้ การแลกเปลี่ยนนะครับ เข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ โอเค กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย จากนั้นก็ กดตรงที่มันขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วก็นักเตะที่เราซื้อมาเนี่ย แล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนไปเลย หรือทุกคนจะกดตรงนี้ แล้วก็กดแลกเปลี่ยนเลยก็ได้ครับ แล้วก็ รอแป๊บนึงนะครับ ตึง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  นี่ทุกคน เห็นไหมทุกคน ตอนแรกเงินผมมีเท่าไหร่ 5,596,000 แต่ตอนนี้ผมมี6 ล้าน มันตะเป็นเยี่ยม มีเงื่อนไขแค่2อย่างนะครับ ต้องมีเงิน1 ล้านขึ้นไปแล้วก็เลเวล6เนี่ย แต่ว่า ตอนซื้อให้เราซื้อเป็น830,000นะครับ แล้วก็ซื้อ3ตัวนะครับ ถ้าเราซื้อราคาอื่นก็คือมันจะรอนานมาก แต่ถ้าเราซื้อ830,000มันก็จะรอไม่ถึง1นาทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย